โอ๊ย อ่ะพ่อมาด้วย
ของพี่ก็อยู่นู่น
เอ้ยของเต่าอยู่นู่นอ่ะ
ไหวเหรอ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปหาพ่อกัน
เกรียนตลอดเวลา
ไม่เสียงเข้ากล้องพี่ปิ๊งแล้วล่ะเรียบร้อย
ไม่เหลือหรอก นุ่น วิ่งไหม วิ่งไปให้หน่อย
ทำไม เอารางมาทำไม
เอาทามิยามาทำไม
เอาขึ้นคอนแน่เลย
เล่นในห้องนอน
เออเอาขึ้นคอนแน่เลย
โอ้โห มาเต็มมากผิดกับคนเมื่อกี้เลย
คนเมื่อกี้ก็เต็มนะปิดเต็มหน้า ยังคงไม่วาง
แม่ถ่ายใช่ไหมฝากถ่ายคลิป
ใส่ลูกก่อน
บัง เอ้า
ใจเย็นแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เอามานี่มา
ไม่น่ามาพร้อมกันเลย เลยต้องช่วยเหลือตัวเองยังไงไม่รู้ ไปได้ละ
เตามาลูกมาเร็ว
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
โอ้ยโทษลูกโทษครับ ครับ เข้ากล้องไหมพี่แนน